รถเป็นน้ำแข็งพี่น้อง ถนนมื่นอีกแล้ววันนี้ หิมะบ่ตกแต่ว่าอากาศหนาวเป็นน้ำแข็ง เบิ่งหญ้าเถอะ ไปเฮ็ดงานกันจ้า คือเก่าน่ะละเนาะ โอ้น้ำมีน้อยเดียวเพราะว่าฝนบ่ตก เบิ่งรถพ่อใหญ่เถอะเป็นน้ำแข็งพี่น้องค่ะ <laughs> นี่น้ำมีน้อยเดียว เห็นปะเป็นน้ำแข็งเบิดละ ไปเฮ็ดงานกันวันเสาร์ คือเก่าล่ะ คือเก่าคือเดิมมันเป็นน้ำแข็งเบิดเลย ถนนมื่นเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเทศบาลเขาบ่ได้มาโรยเกลือนะ ถนนมื่นอยู่พี่น้องค่ะ ไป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 บรรยากาศวันนี้ถ่ายให้เบิงมีแดดอยู่พี่น้องกับเทิงเขาพุ่นน่ะ บรรยากาศดีป่ะพี่น้อง
ฟ้าฟ้าเดินทองทองฟ้าพี่น้องสวยมากเลย <laughs> ท้องฟ้าสวยมากเลย